สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีท่านผู้ชมครับผม ยำเบ็ดปลาไหลครับ เบ็ดป้อมครับผม หมายเก่าครับ แต่ว่าหากฝนตกน้ำขึ้นหลาย จะมีตัวมีแต้มออกมา เมื่อวานนี่ใส่กับฝนไล่ครับ โอ้ ฝนตกดีดีเนาะ หลังแรกครับว่ามีหยังครับ เก็บกันครับ หลังนี้คือลากไปไกลเลยเนาะ ใส่ไปเฮ้ย เฮ้ยเสียวเลยข้ามไปพุ่นต่อ โอ้น้ำเลิกนะครับผม เดี๋ยวข้ามไปพุ่นกันครับผม อืมลากข้ามฟัง คือเห็นเนาะ เฮ้ย เฮ้ย ยังวะ เอาปลาไหลหน่อย โอ้ ตัวนี้หน่อยนึงคือลากมาไกลเลย โอ้ ปลาไหลหน่อยครับผม เก็บกันครับ โอ้ปลาไหลหน่อยฮะตอนนี้ก้อย ดึงมั้ยนะ โอ้ดึงอยู่ครับ ดึงบ่แหงครับ ตัวน้อยบ่ ใส่เนาะบาน เดี๋ยว หือยามึงครับวางกล้องบ่ได้ครับมึงนี่ บ่มีตัวครับเมื่อกี้ ใส่ตัวน้อยครับ ปลาไหลตัวน้อยกินบ่ติด อืม หลังนี่ก็เสืออยู่พี่น้องเอ้ย ผมว่าปูแล้วกินแบบนี้ เดี๋ยวเก็บกันนะครับผม นี่นะครับผม บักง่ายมาตัวนึงแล้วครับ โอ้มันยางยากพี่น้องน้ำมันท่วม เลยบ่ได้ ถ่ายพี่น้องเบิ่ง นี่ครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม ตรงนี้ต้องกินมั้งเนี่ย โอ้ยพอกินตรงนี้ก็ได้ครับผม เดี๋ยวเก็บก่อนครับของครับ ต้องย่างลงมาใส่หน่อยเวลา มันก็ไม่ได้ทายอันนี้ก็บ่กินครับผม เก็บก่อนเด้อครับ เอาเนี่ย มา มุมสุดท้ายครับ ลองดูสิเชกบน บ่กินให้เขาแล้วครับผม โอ้มือนี้เป็นมือบ่หมานครับผม มือนี้มันเป็นมือบ่หมาน ปลาก็บ่กินเบ็ด โอ้ เก็บครับ อีกจากหลังนี่ สามสี่หลัง เออ หลังพุ่นมันกินยังบ่ นี่วะ คือสิกินอยู่ครับหลังนี่ครับผม คือสิกินอยู่ โอ้นี่เด้อุ้ย โอ้ย งูมากินปลาไหลต่อ ไปไป หาเอ้ย เอ้ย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  เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยงูมากัด ไอ้ อืม ว่ามันหางปลาไหลดิ้น หางงูดิ้น โอ้ยปลาไหลกับตัวนี้น้อยนะครับผม อ่ะ อ่ะ มันปล่อยไปวะ น่าจะปล่อยแล้วล่ะ มันปล่อยมันสิงับมือเขาเนี่ย อ๋อโอ้ยตัวอีพ่ออีแม่ รุ่นนี้ต้อง ดักบ้องลันไปปล่อยเขารุ่นเนี่ย นี่ครับผม โอ้ย เอาเก็บกันครับ อีกหลังเดียวครับ โอ้บ่คือครับเมื่อนี้บ่หมานครับผม หลังเดียวหลังเดียว บ่กินทำหรอกครับผม เก็บกันครับ ได้แต่พอได้แล้วละ เบิ่งเอารถพี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดหยังเนี่ยสองตัวเนี่ยคือน้อยแท้ โอ้ซ้ำตัวนี้ยังใครแน่อยู่เด้ครับผม โอ้ สามหนัง หนึ่งตัวกับสอง วิญญาณครับผม เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าด้วยครับผม เมื่อนี้บ่หมานครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ